โอ้ยเล่นสระผมเด้อ เหนียวหัวแหละ มื้ออื่นไปส่ง แหนแดงนี่บ่คืนขีบเลย เดี๋ยวสิตักไปเฮ็ดปุ๋ยดอก ตักออกไปเฮ็ด
สาคูครับเฮ็ดหยังลูก เอา เอ้ย ดื้อ อะ ดึงสายยางเฮ็ดหยัง หล่าสิอาบน้ำติลูก ไปเอาสายยางเร็วๆ เร็ว เอิ้นแม่สายยางอยู่พี้แม่ลูก สาคู สาคูครับ อ่ะ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว มา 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 หุย เอามันไปเอาสายยางแม่ลูกไป เอาสายยางเร็ว เออ เนี่ย โอ้ย จะแม่นเพิ่นหาวเนาะ โอ้ โอ้ จะแม่นเพิ่นหาว
ไปกินอีหยังมามื้อนี้
ไปโดบมาติ แม่นหาว เพิ่นเย็นซะแล้วล่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง
หิวแล้ว หิวแล้ว
คนหรือหมา
แล้ว
สาคูน้อย สาคูน้อยซอยเก่ง สาคูน้อยครับ ยังมา ไปพุ่นเลย ไปหาบักสาคูไป
หิวข้าวแล้ว
หาบักสาคูไป หาบักสาคูไป เอาบักสาคูลงหามันดู
โดนตกแท้ สาคูน่ะโดนตก